อย่าลืมติดตามพ่อใหญ่หนวดหงอก Channel. Don't forget to subscribe to White Mustache Channel, YouTuber from Thailand.
สวัสดีครับ social วันนี้พ่อใหญ่หนวดหงอกนะครับ เดินทางมาเบิงการวางท่อและบ่อพักนะครับเด้ออยู่ที่อ่าข้างๆโรงเรียนนะครับเด้อพ่อใหญ่หนวดหงอกพามาเบิงว่าเพิ่นใส่เครื่องจักรเครื่องยนต์ยกจังไหนนะครับบ่อพักห่างกันสิบ สิบสามท่อบ่ครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามท่อใส่บ่อพักอันนี้นะครับ เพิ่นใส่รถแมคโครยกจังไหน เพิ่นเอาลงท่อจังไหนนะครับ แล้วไปติดตามกับพ่อใหญ่หนวดหงอกเลยนะครับ เชิญเลยครับ
นี่ครับ นี่คือวิธีการเอาท่อลงนะครับ ระวังในหล่ะผู้อยู่ทั้งใต้นะนี่ครับ คนขับแมคโครนะครับเด้อพ่อใหญ่หนวดมือสั่นเพราะว่าแล่นหลบรถแมคโครน้ำมือกันนะครับเด้อนี่เอาเอาเอามามามาใกล้ชิดใกล้ชิดอ้าวนี่นะครับเพิ่นก่อโดยที่เอาเอาตอนนี้สิเอาใส่คนนะครับเด้อใส่คนสอดเหล็กเข้าไปทั้งใต้ท่อนะครับเด้อเอออ้าวยกแล้วครับยกแล้วครับจังหน่อยเพิ่นสิยกเองเลยนะครับโดยที่บ่ต้องให้คนยัดเหล็กเข้าไปในท่อนะครับเหล็กที่ใส่ยกนะครับเหล็กคล้องโซ่นะครับเด้อท่อนี่ต้องเป็นท่อมาตรฐานนะครับเด้อนี่ครับวิธีการยู่นะครับซอยกันคนหนึ่งดันทั้งในครับสองคนดันทั้งหลังครับผมนี่ครับใส่ตีนยันใส่เท้ายันนะครับเด้อข้างล่างเอานี่นะครับแล้วก็สิอวยมาตักไม้นะครับพ่อใหญ่หนวดก็ถอยหนีนะครับเด้อนี่ภาพจากสั้นจักหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับอ่าเห็นบ่ครับยกเองเลยครับบ่ได้ใส่คนจับเหล็กยัดเลยนะครับนี่เรียงมาเรื่อยๆเลยครับเด้อพอว่างแล้วก็สิเอาปูนฉาบห้อยตอมันนะครับเด้อห้อยตอของทอก็สิปิดดีๆเด้อครับเด้อเฮ็ดงานมาตรฐานมากๆเลยครับทีมงานสร้างสรรค์บ้านดงดารานะครับเด้อสุดยอดดีๆเลยครับฝีมือเอาใจใส่กับงานดีมากๆเลยนะครับไล่อายุไปอายุมากก็เป็นเพื่อนกับพ่อใหญ่หนวดหงอกนี่แหละครับสำหรับสร้างสรรค์นะครับเด้อคนงานเพื่อนพ่อใหญ่หนวดหงอกก็เริ่มถามซื้อนะครับเด้อก็สนิทกันทุกคนอยู่ เฉพาะชุดนี้นะครับเด้อทีมงานเพิ่นมีหลายชุดนะครับเด้อ นี่ครับเพิ่นสิคล้องโดยที่ เพิ่นสิคล้องโดยที่บ่ ต้อง ใส่คนเลยนะครับนี่คล้องแล้วครับนี่ ก่อนหน้านี้ใส่แมคโครใหญ่นะครับบ่คล่องตัวปานใดครับก็เลย ใส่แมคโครน้อยนะครับเด้อ นี่ครับสุดยอดเลยนะครับเด้อเอา เฮ็ดคือเก่าเลี้ยงมาเลี้ยงมานะครับ ล็อกหนึ่งเพิ่นใส่สิบสามท่อนะครับเด้อ นี่ครับพ่อใหญ่หนวดงอกยางมาเบิ่ง นะครับด้านข้างนะครับเด้อ เพิ่นเอาบ่อพักลงอย่างไรนะครับ นี่คือวิธีการนะครับ ลงท่อและบ่อพักน้ำนะครับข้างถนนนะครับ ข้างโรงเรียนเทศบาลหนึ่งนะครับผม นี่ครับ นี่นะครับ คนงานเขาก็ไม่มีเวลาคุยกับพ่อใหญ่หนวดงอกเลยนะครับ นี่นะครับเดินมาฝั่งนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพ่อใหญ่หนวดงอกจะพาไปเดินไปชมวิธีลง ลงท่อนะครับพอดี ทางอุดรเขาก็เอารถเครน มาลงท่อด้วยนะครับ มายกท่อจะยกได้ทีละสี่ท่อนะครับเรามาดูกันเลยนะครับค่อยๆเดินตามพ่อใหญ่หนวดงอกมานะครับ ก่อนที่จะลงท่อก็เทพื้นรอบหนึ่งนะครับ นี่นะครับพ่อใหญ่หนวด ก็เดินมาเรื่อยๆเลยนะครับ ชมบรรยากาศนะครับ นี่นะครับท่อนะครับ มีความหนามากๆเลยนะครับ ต้องมาตรฐานนะครับเพราะว่าเป็นงานหลวงนะครับ นี่กำลังยกลงนะครับ นี่แหละครับเมื่อวานใช้แมคโครรุ่นรถคันใหญ่นี่แหละครับ วันนี้ใช้ รถแมคโครเล็กนะครับทำให้มีความคล่องตัวนะครับ นี่ครับพ่อใหญ่หนวดเดินมาไกลนะครับถึงแล้วนะครับ อ้าวอ้าวอ้าวคนหนึ่งทำงานนะครับเด้อคนใหญ่หนวดมาขอทายนะครับเด้อขออนุญาตถ่ายทำด้วยครับเด้อ ผู้ยากก็ยากครับผู้เสี่ยงก็เสี่ยงครับ ผู้มาถ่ายวิดีโอก็มาถ่ายวิดีโอครับ เอามือกะบังเอาสุแนวนะครับเด้อ โชคดีนะครับเห็นมือพ่อใหญ่หนวดงอกน้ำนี่ ที่จริงมือบังกล้องกันนะ <laughs> เอาเอาเอามัดนะครับเด้อ ที่จริงเพิ่นมีเหล็กนะครับเหล็กสำหรับคล้องนะครับแต่ว่ามือนี่เพิ่นลืมออกมาเพิ่นเลยใส่ สายพานบ่เขาเขาเอิ้นสายรัดนี่นะครับมัดเอาครับ ที่จริงจะมีเหล็กนะครับเป็นเป็นเพจเหล็กนะครับแล้วก็เกาะด้านข้างเลยนะครับ นี่ครับเดี๋ยวก็จะยกแล้วนะครับท่านผู้ชมครับนี่เขาช่วยกันดีมากๆเลยนะครับ อันนี้เป็นคนของ บริษัทหล่อหล่อท่อนะครับคนของ โรงงานหล่อท่อนะครับเขามาส่งท่อนะครับไม่ใช่คนงานของ ทีมงานช่างสรรนะครับ ทีมงานช่างสรรเขาเป็นคนลงท่อนะครับแต่ว่าอันนี้ บริษัทเอาท่อมาส่งนะครับผม นี่ยกแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ พ่อใหญ่หนวดก็บ่กล้าไปไกลเลยครับเด้อ นี่ครับยกยกเลยซีละซีทอนะครับเด้อ ค่อยๆวางนะครับค่อยๆวาง โอเคนะครับค่อยๆวางนะครับ วางแล้วครับให้เชือกหย่อนก่อนนะครับ นี่ให้เชือกหย่อนแล้วก็ถอด เชือกออกนะครับ ค่อยๆวางนะครับ นี่ดึงดึงข้างล่างออกมาก่อนนะครับให้มันไม่ทับกันนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะกิ้งมันจะไหลนะครับ กลิ้งมาทับคนข้างล่างไม่ไหวนะครับเอาเอารีบๆหน่อยนะครับ นี่ปลดเชือกแล้วครับปลดเชือกด้านบนมันจะมีตะขอนะครับด้านบนจะมีตะขอใหญ่นะครับ นี่ แล้วก็จะยกขึ้นมานะครับยกขึ้นมาที่รถนะครับแล้วก็มาคล้องท่อใหม่นะครับ รู้สึกจะเหลือกี่ท่อนะครับ เอาถอยไกลๆครับถอยไกลๆนะครับเออมาใกล้ๆพ่อใหญ่หนวดก็ได้นะครับอ้าว ยกขึ้นไปใหม่นะครับเหลืออีก รู้สึกสี่ท่อสุดท้ายแล้วครับอ้าวอ้าวอ้าวใกล้เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ นี่ มาแล้วครับอีกคนหนึ่งก็เดินอ่ะพ่อใหญ่หนวดก็เดินไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ไปดูการ สอดนะครับสอดเชือกนะครับ ต้องรับน้ำหนักให้ได้นะครับผ้าใบนะครับเป็น เป็นเชือกนะครับเป็น เชือกผ้านะครับ นี่ครับแมคโครเมื่อวานนี้นะครับเมื่อวานแมคโครอันนี้เป็นท่อนะครับ อันนี้เป็นบ่อพักนะครับ นี่ช่วยกันสอดนะครับอ่าคนหนึ่งโยนมาจากฝั่งโน้นนะครับเอ่อฝั่งหนึ่งคนคนหนึ่งก็รับนะครับ รับแล้วก็ขึ้นไปเกาะบนตะขอนะครับ ขยันขันแข็งกันจริงๆเลยนะครับท่านผู้ชมครับ พ่อใหญ่หนวดหงอกก็ขยันนะครับขยันทำคลิปนะครับ มีแต่คนขยันอยู่ด้วยกันนะครับย่องกันที่นี่แล้วครับ มีผู้ย่องย่องเจ้าของนี่แหละพ่อใหญ่หนวดกันเลย อ้าวถอยไกลๆนะครับถอยไกลตัวนี้จะยื่นไกลนะครับท่านผู้ชมครับ อ้าวเหลืออีกเส้นหนึ่งนะครับ ทำงานกับของหนักนี่อันตรายนะครับท่านผู้ชมครับ Safety first นะครับ ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับทำงานหนักทำงานกับเครื่องมือนะครับ ท่อก็ไม่ใช่เบาๆนะครับท่านผู้ชมครับ อ้าวยกมาแล้วนะครับจะยื่นมานะครับ ยื่นไกลนะครับตัวนี้ยื่นไกลนะครับพ่อใหญ่หนวดก็ถอยหนีนะครับนี่ยื่นมาแล้วครับ พ่อใหญ่หนวด ห่างอย่างน้อยๆก็สี่เมตรห้าเมตรนะครับพ่อใหญ่หนวดกลัวนะครับ นี่จะมาวางฟากท่อตรงตัวสุดท้ายนะครับต้องเขาต้องยื่นลงมาอีกครับ ถ้าเป็นพ่อใหญ่หนวดจะถอยรถออกมาอีกนะครับนี่ แต่ว่าเครนเขารับน้ำหนักได้ดีมากๆเลยนะครับยื่นออกมาเรื่อยๆครับ นี่นะครับ ส่วนนี้คือการ เอาท่อลงจากรถอย่างไรนะครับ หลังจากเอาลงจากรถแล้วมาวางไว้ขอบของ ที่จะ ลงท่อนะครับส่วนทีมงาน ก็จะ เอารถแมคโครนะครับรถแมคโครเล็กนะครับ ยกแล้วก็สามคนก็ ไป เรียงนะครับ ทำให้มันมันสูบกันนะครับ นี่ถึงแล้วนะครับพ่อใหญ่หนวดถอยไกลเลยนะครับ นี่ค่อยๆวางค่อยๆวางอ้าววางลงเลยแล้วนะครับ นี่ หลังจากนี้ก็จะเท พื้นถนนทับนะครับแล้วก็เอา ตะแกรงเหล็กใส่ด้านบนนะครับ ก็จะเป็นขั้นตอนต่อไปนะครับ อ้าวพ่อใหญ่หนวดเดินกลับมาแล้วนะครับ บรรยากาศร่มรื่นมากๆเลยนะครับก็มีร่ม ต้นไม้นะครับ แต่ว่าถนนตอนนี้รถก็วิ่งเยอะนะครับ รู้สึกไงง่องเลยนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ พ่อใหญ่หนวดมือสั่นนะครับ ของแท้ต้องกล้องสั่นนะครับถ้ากล้องตรงๆไม่สั่นไม่ใช่พ่อใหญ่หนวดหงอกนะครับ นี่เดินกลับไปกลับมาก็ได้ยินเสียงเสาแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ซ้ายขวาซ้ายเลยนะครับ อ้าวกลับมายาวไกลเลยนะครับ ก็ทำเหมือนเดิมนะครับอ้าวค่อยๆยกแต่ว่ายกข้ามหัวนะครับระวังนะครับ อันนี้รู้สึกจะมีดินข้างในท่อนะครับ ก็เลยต้องทำความสะอาดดินหินนะครับหินที่อยู่ในท่อนะครับ อ่าค่อยๆดูไปนะครับดูฟังดนตรีเพราะๆแล้วก็ดูไปเรื่อยๆนะครับก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ก็ยกท่อนี่ข้างล่างมันจะมีดินนะครับนี่ ข้างล่างจะมีหินนะครับ
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us, and that's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there? Hmm, glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done, cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better.
เป็นไงครับท่านผู้ชมครับ สำหรับตอนพ่อใหญ่หนวดหงอกมาเบิ่งเพิ่นเอาท่อลงนะครับท่อบ่อพักแล้วก็ท่อท่อระบายน้ำทิ้งนะครับ ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้านะครับ บ๊ายบาย
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I In the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us, and that's okay. Well, I just wanna be happy.
พ่อใหญ่หนวดหงอก แชนแนล อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ
Others need fun, some of us need purpose to overcome. You try to do what you love when it's said and done. There's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay.